โอ้โรงทานวันนี้โรงทานวันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับโรงทานโรงพยาบาลเลย คนละกล่องคนละกล่องยุ่มยำยุ่มยำ โอ้คุณป้าโรงทานมาจากไหนครับวันนี้นะ
มาจากหลังวัดหนองแวง
หลังวัดหนองแวงนำอะไรมาครับผม
กะเพราไก่กับแซนด์วิช
กะเพราไก่กับแซนด์วิชครับผม
ลูก
โอ้โห
เดี๋ยว
คนต่อแถวคนต่อแถวยุ่มยำยุ่มยำพี่น้อง โรงทานหลังวัดหนองแวง กะเพราไก่และแซนด์วิช สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ก็ได้ซองกองให้ละ โอ้สุดยอดครับสุดยอด
หนูเบิ่งอันติดต่อเจ้าตลอดจ้ะ
ได้นี่นะมาจะได้
กำพีจ้ะ
มาโอ้ไปมาแล้วก่อบ้านกำพีนะ ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งคลิปบ้านกำพีบ่ วันนี้มายังมาเยี่ยมญาติ
มาห้าพออันขาพอมาห้าหมดจ้ะ
ได้เขาไปกินพร้อมเนาะโอเคครับ <laughs> โอ้ผู้ใดก็ได้ไล่เนาะผู้บ่ใดก็บ่ได้
ให้คนทางนั้นก่อน
คนทางหลังคนทางหลังเลยจะไม่ถึงครับ <laughs> เลยไปเจอมอสคนข้างล่าง ต่อคิวครับต่อคิวต่อคิว ต่อคิวคนละกล่องครับคนละกล่อง
คนพูดทางหลังไม่ได้เด้อ
เอาไป5 กล่องก็มีแล้ว
ข้างหลังคนจะไม่ได้
สุดยอดสุดยอด กะเพราไก่ หมดแล้วต่อไปเป็นแซนด์วิชครับผม แซนด์วิชแซนด์วิช แซนด์วิชโอ้ ผู้ทางล่างบ่ได้เขาผู้ทางล่างได้แต่แซนด์วิช <laughs> ผู้ทางล่างได้อาหารฝรั่งแซนด์วิชครับแซนด์วิช <laughs>
ไม่เป็นไรลูกอาแจกกันไป
เข้ามากี่กล่องครับป้าวันนี้นะ
60 70
60 70แซนด์วิชล่ะครับผม
แซนด์วิชเป็นร้อย
แซนด์วิชเป็นร้อยคนละ2 อัน 3 อัน โอ้ย เขาแถวเขาแถวผู้ข้างล่างสิบ่ได้แม่เขาแถว <laughs> ตามแถวไปก่อน บึดเดียวยุ่มยำยุ่มยำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแจก
บึดเดียวหมดครับผม
แจกทานไป
โอ้ตั้งใจมาทำบุญทำทานวันนี้นะครับผม
เอาน้ำไปน้ำไป ใครยังไม่ได้
โอ้ยเพื่อนมาเอาก็ดีใจเนาะแจกคนเดียวคนเดียวเบิดสาธุสาธุ ทำบุญเรื่องในโอกาสอะไรครับคุณป้าวันนี้นะ
ไม่เป็นไรค่ะส่งท้ายปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โอ้ยโชคดีปีใหม่เด้อครับเด้อ สาธุสาธุคุณนะ สุดยอดสุดยอด <laughs> สุดยอด
นะคะเมน
โอ้ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณนะได้หอมได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้พร้อม <laughs> ขอบคุณครับป้าโอ้ยโชคดีปีใหม่ครับโชคดีปีใหม่ครับสาธุครับ <laughs>